สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลายท่านสอบถามกันมานะครับ เกี่ยวกับคลิปของพระโพธิสัตว์ว่ามีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง ต้องทำยังไงถึงจะเรียกว่าพระโพธิสัตว์ และมีความแตกต่างยังไงระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ ในความเชื่อของพุทธทุกนิกายเนี่ยนิยามเหมือนกันครับว่าพระโพธิสัตว์คือผู้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า หรือจะเรียกอีกแบบว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและอาจจะเรียกย่อๆว่าพุทธภูมิ สำหรับพระไตรปิฎกในไทยเราแล้ว พระพุทธองค์จะเรียกตัวเองว่าพระโพธิสัตว์ตลอด มักจะบอกว่าสมัยที่เรายังไม่ตรัสรู้และยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราได้ออกบวชปลงผมอะไรทำนองนี้นะ พระโพธิสัตว์เนี่ยแปลตรงตัวก็คือผู้ยังคล้องอยู่กับโพธิญาณ และจำเป็นจะต้องบำเพ็ญบารมียาวนาน สำหรับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันบำเพ็ญถึงสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป ซึ่งพระโพธิสัตว์แต่ละองค์เนี่ยจะยาวนานแตกต่างกันไปครับบางตำราก็บอกว่าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยบำเพ็ญสะสมมาถึง แปดสิบ อสงไขยกับอีกแสนมหากัป แต่นั่นก็อยู่ในตำราชั้นหลังครับ ในศาสนาพุทธเถรวาทจะเน้นเรื่องการปฏิบัติให้หลุดพ้นมากกว่านับจะไม่ค่อยเน้นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์เท่าใดนัก แต่ว่าจะเน้นเรื่องของพระโพธิสัตว์ในนิทานชาดก ก็คือพระพุทธเจ้าโคดมองค์ปัจจุบัน เรื่องราวก็จะเป็นเหมือนนิทานคติธรรมซะส่วนมากและจะมีชาติที่สำคัญ สิบ ชาติเพื่อบำเพ็ญทศบารมี ก็คือบารมีทั้งสิบครับ ได้แก่ เนกขัมมะ วิริยะ เมตตา อธิษฐาน ปัญญา ศีล ขันติ อุเบกขา สัจจะ ตามทศชาติชาดกทั้งสิบ สำหรับเรื่องราวของทศชาติชาดก เอาไว้มีเวลาว่างค่อยมาเล่าอย่างละเอียดทีหลังนะครับ สำหรับบารมีทั้งสิบแล้วก็ยังแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยก็คือ บารมีปกติ อุปบารมีก็คือบารมีระดับกลาง แล้วก็ปรมัตถบารมีก็คือระดับโพธิสัตว์ รวมกันก็เรียกว่าบารมีสามสิบทัศนะแบบสวดมนต์ที่เราเคยได้ยินกันนะครับสำหรับพุทธเถรวาทแล้วเน้นเรื่องการปฏิบัติให้หลุดพ้น เพราะว่าชีวิตเนี่ยสั้นนัก และกว่าที่พระพุทธเจ้าจะมาอุบัติเนี่ยก็ใช้เวลาหลายกัปหลายอสงไขย ใครอยากรู้ว่ากัปกับอสงไขยเนี่ยยาวนานแค่ไหนก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าได้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ประเภทของพระโพธิสัตว์นอกจากแบ่งตามภูมิแล้ว ก็ยังมีอีกเกณฑ์หนึ่งที่ใช้แบ่งพระโพธิสัตว์ด้วยก็คือ หนึ่ง มหาโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ตรัสรู้เองได้และสามารถก่อตั้งศาสนาได้ แบบที่สองก็คือปัจเจกโพธิสัตว์ เป็นผู้ที่ต้องการเป็นปัจเจกพุทธเจ้า สามารถตรัสรู้ด้วยตัวเองได้ แต่จะไม่สามารถสร้างศาสนาเองได้ มากที่สุดก็คือสอนคนทั่วไปได้แบบคาถาต่างๆในพระไตรปิฎกเท่านั้น อันที่สามคือพระสาวกโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เช่น พระอานนท์ พระมหากัสสปะ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ แบบนี้เรียกว่าอนุพุทธะ ซึ่งพระสาวกโพธิสัตว์ที่บรรลุธรรมแล้ว จะเป็นผู้ที่ตรัสรู้เองไม่ได้ จำเป็นต้องฟังธรรมของพระพุทธเจ้า และอาศัยกระแสของอริยมรรคของศาสดาเท่านั้นถึงจะบรรลุธรรมได้ ก็คือเหล่าสาวกเนี่ยจำเป็นต้องให้พระพุทธองค์ทรงแทงให้ทำนองนี้นะครับ ทางนี้ก็ขึ้นกับความปรารถนาของแต่ละคน ซึ่งเส้นทางของแต่ละคนเนี่ยย่อมต่างกันออกไป สลับเรื่องราวของสาวกที่เคยเป็นพระสาวกโพธิสัตว์เนี่ยก็มีเขียนมากมายในคัมภีร์เถรวาทเช่นเถระเถรีกถาส่วนเรื่องของพระพุทธเจ้าในอนาคตก็อยู่ในคัมภีร์พุทธวงศ์และอนาคตวงศ์ของเถรวาทซะส่วนมากและน่าสังเกตอย่างหนึ่งว่าคัมภีร์อนาคตวงศ์น่าจะแต่งขึ้นมาในภายหลังมากกว่าเพราะดูแล้วสำนวนต่างจากพระไตรปิฎกเล่มหลักมากซึ่งจะผิดกับพระศรีอริยเมตไตรซึ่งอยู่ในพุทธวจนะในพระไตรปิฎกฉบับหลักด้วยซ้ำไปครับดังนั้นท่านที่นับถือพุทธก็จำเป็นต้องใช้หลักกาลามาสูตรเพื่อพิจารณานะครับถึงความสมเหตุสมผลว่าแต่ละคัมภีร์เนี่ยควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อนะครับในเถรวาทแล้วจะเรียกพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์ว่านิตยโพธิสัตว์นับคลาสนี้จะบ่งบอกว่าได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนแล้วส่วนผู้ที่ยังไม่ได้เป็นโพธิสัตว์เรียกว่าอนิตยโพธิสัตว์อะก็คือไม่อนิตยโพธิสัตว์เนี่ยคือปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกันนะแต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงก็เลยเลื่อนคลาสไม่ได้ทำนองนั้น <laughs> นะครับและสามารถที่จะเลิกได้เมื่อท้อแท้คุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ที่เป็นนิตยโพธิสัตว์มีดังนี้ครับตามอรรถกถาแล้วบอกว่ามีสิบแปดประการได้แก่ หนึ่ง ไม่ตาบอดหูหนวกแต่เกิด สอง ไม่เป็นบ้า สาม ไม่เป็นคนใบ้ สี่ ก็ไม่เป็นคนง่อยเปลี้ยไม่เกิดในประเทศป่าเถื่อน ห้า ไม่เกิดเป็นทาสในเรือนเบี้ย หก ก็คือไม่เป็นนิตยมิจฉาทิฏฐิ เจ็ด ไม่เปลี่ยนแปลงเพศ แปด ไม่ทำอนันตริยกรรม ก็คือกรรมหนักห้าประการครับ ก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่นับฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดและทำให้สงฆ์แตกกัน เก้า ก็คือไม่เป็นโรคเรื้อน สิบ ไม่เป็นเดรัจฉานที่มีกายเล็กกว่านกกระจาบแล้วก็ไม่โตกว่าช้างสิบเอ็ด ก็คือไม่เกิดเป็นเปรตสองประเภทนะครับ ก็คือคูปิปาสิกเปรต แล้วก็นิชานตันหิกเปรต ไม่รู้เป็นไงนะ ต้องถามราชาเอ็นมาเอาเองครับ สิบสอง ก็คือไม่เกิดเป็นการกันชิกาศูนย์อสูรพวกหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันนะครับ ก็ต้องวาร์ปไปถามไคโอชินเอาเองครับ สิบสาม ก็คือไม่เกิดในอเวจีมหานรก สิบสี่ ไม่เกิดในโลกันตนรก สิบห้า ก็คือไม่เกิดเป็นพญามารครับสิบหก ไม่เกิดในอสัญญีสัตว์ ก็คือพรหมที่ไม่มีจิตมีแต่กายเป็นรูปปั้นนิ่ง สิบเจ็ด ไม่เกิดในสุทธาวาสภูมิที่เป็นภูมิของพระอนาคามี สิบแปด ก็คือไม่เกิดเป็นอรูปพรหมหรือพรหมไร้รูป และจะไม่เกิดในโลกอื่นจักรวาลอื่นครับ จะเกิดแต่ชมพูทวีปเท่านั้น ข้อนี้ก็น่าสังเกตนะครับ ว่าข้อความตรงนี้บอกชัดเจนว่าคลาสของคนที่ได้เป็นนิตยโพธิสัตว์เนี่ยจะไม่เกิดเป็นพญามาร แต่ว่าคัมภีร์อนาคตวงศ์เนี่ยจะบอกว่าพญามารได้เป็นโพธิสัตว์ ที่สำคัญคืออนาคตวงศ์กับอโศกวทาน เป็นคัมภีร์ชั้นหลังไม่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการแต่งเพิ่มเติมครับ สลับเลเวลของพระโพธิสัตว์ในเถรวาทก็ยังแบ่งเป็นสามกลุ่มตามการเก็บเลเวลบารมีก็ได้แก่ หนึ่ง ปัญญาธิกะ เป็นโพธิสัตว์ที่ใช้ปัญญานำ จะใช้ระยะเวลาสร้างบารมีทั้งหมด ยี่สิบ อสงไขยกับแสนมหากัป โดย สิบหก อสงไขยแรกจะบำเพ็ญบารมีมาก่อน หลังจากได้เลื่อนคลาสเป็นนิตยโพธิสัตว์ได้รับคำพยากรณ์แล้ว ก็จะใช้เวลาอีก สี่ อสงไขยกับเศษแสนมหากัป จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เลเวลที่สอง ก็คือสัทธาธิกะ คือพระโพธิสัตว์ที่ใช้ศรัทธาเป็นตัวนำ จะใช้เวลาในการเก็บเลเวลบารมีทั้งหมด สี่สิบ อสงไขยกับเศษแสนมหากัป สามสิบสอง อสงไขยแรกจะเก็บเลเวลไปก่อนจนได้เลื่อนคลาสเป็นนิตยโพธิสัตว์ แล้วก็แปดอสงไขยกับเศษแสนมหากัปก็จะได้ตรัสรู้ครับ และประเภทที่สี่คือวิริยาธิกะ คือพระโพธิสัตว์ที่ใช้วิริยะนำหน้า ระยะเวลาการสร้างบารมีทั้งหมด แปดสิบ อสงไขยกับเศษแสนมหากัป หกสิบสี่แสนอสงไขยแรกจะเก็บเลเวลก่อน จนได้เลื่อนคลาสเป็นพระนิตยโพธิสัตว์ และอีก สิบหก อสงไขยแสนมหากัปก็จะตรัสรู้ ซึ่งพระศรีอริยเมตไตรก็เป็นวิริยาธิกะนี่เอง แต่ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าทั้งสามแบบจะด้อยกว่าใครนะครับ เพราะว่าทุกองค์ก็ย่อมสอนเรื่องเดียวกันหมดคืออริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าโคดมองค์ปัจจุบันทรงเสียสละอย่างมากที่เกิดมายุคที่มนุษย์ไร้ศีลธรรม ที่มีอายุแค่ร้อยปีเท่านั้น แต่บางคนก็มักเอาไปเทียบกับพระศรีอารีว่าบำเพ็ญมานานกว่าก็น่าจะเหนือกว่า แต่สุดท้ายแล้วพระพุทธองค์ทุกองค์ก็สอนเรื่องเดียวกันหมดนะครับ แต่ว่าแค่เกิดคนละยุคก็เลยต้องบารมีต่างกันแค่นั้นเอง สำหรับพุทธนิกายมหายานแล้วจะเน้นเรื่องการเป็นพระโพธิสัตว์มากกว่าเถรวาท และจะเรียกตัวเองว่ามหายาน เพราะมีปณิธานว่าจะขนสัตว์ไปอย่างนิพพานได้ทีละมากๆแบบ Ark of Noah แต่ผมว่ายุคนี้เนี่ยร่างทรงลวงโลกก็เยอะ ส่วนมากจะเป็นเรือไททานิกมากกว่านะครับ คือขนทีละมากๆแล้วไปชนกับภูเขาน้ำแข็งกันทั่วหน้า นะไม่ใช่เรือโนอาห์แล้ว และมหายานยังเรียกเถรวาทว่าหีนยาน และพุทธเถรวาทเองก็ยังแตกเป็นหลายนิกายอีก มหายานก็ยังแตกนิกายยิบย่อยไปอีกครับ ที่แน่ๆก็คือไปเติบโตในจีนมากที่สุด เนื่องจากว่าการนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับที่มีสถานะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าเจ้าแม่กวนอิม ก็เลยเข้าถึงคนท้องถิ่นได้ดีกว่า ทั้งที่เดิมทีแล้วพระกวนอิมหรือว่าพระอวโลกิเตศวรเนี่ยเป็นผู้ชายมาก่อนครับ รายละเอียดก็อยู่ในเรื่องคลิปที่มีชื่อว่าพระกวนอิมเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ส่วนนิกายวัชรยานของทิเบตเชื่อว่าองค์ดาไลดามะเป็นอวตารหนึ่งของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรลงมาเป็นผู้นำของทิเบตเพื่อบำเพ็ญบารมี องค์ถัดไปก็คือองค์เดิมที่กลับชาติมาเกิด ซึ่งเหล่าลามะชั้นผู้ใหญ่ก็มีกระบวนการเช็คจากการทดสอบของเขา ก็จะมีการเอาเครื่องมือเครื่องใช้ขององค์ดาไลดามะในอดีตมาให้เด็กที่ได้รับการคัดเลือกตรวจดูว่ามีความคุ้นเคยหรือไม่ เช่นจำได้ว่านี้เคยใช้ในอดีตหรือเปล่า ถ้าเขาระลึกชาติได้เด็กคนนั้นก็จะเป็นดาไลดามะองค์ต่อไป ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ถูกถ่ายทอดในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Little Buddha ศาสดาโลกไม่ลืม นำแสดงโดยคีนูรีฟเป็นพระพุทธเจ้าครับและสำหรับคัมภีร์ฝ่ายมหายานก็บอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยมีสิบภูมิสิบเลเวล ซึ่งสลับชื่อของแต่ละภูมิเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพราะว่ามีความยืดยาวมาก โพธิสัตว์ที่บำเพ็ญถึงเลเวลที่หนึ่งแล้วจะไม่เกิดในอบายภูมิอีก และสำหรับโพธิสัตว์แบบมหายานเนี่ยใครเข้าภูมิที่หนึ่งเนี่ยจะคล้ายๆกับพระโสดาบันเลยครับ ก็คือไม่ลงนรกอีก และเมื่อมาถึงเลเวลที่แปดก็เรียกว่าอัจจละเป็นผู้ที่หลุดพ้นกิเลสแล้วเหมือนพระอรหันต์ แต่มหายานเขาก็ถือว่าโพธิสัตว์เนี่ยเหนือกว่าพระอรหันต์ไปอีกครับ เพราะพระอรหันต์เนี่ยถือว่าบรรลุไปคนเดียว แต่โพธิสัตว์เนี่ยตั้งโพธิจิตไว้แล้วว่าจะไม่บรรลุนิพพานจนกว่าจะช่วยเหลือสัตว์โลกได้ แม้ว่าจะบอกว่าโพธิสัตว์เลเวลแปดเนี่ยสามารถสละกิเลสได้หมดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าไซอิ๋วเนี่ยคนแต่งจะลืมไปนะครับ เพราะตอนที่หงไห่เอ๋อหรือว่าลูกปีศาจกระทิงเนี่ยแปลงร่างเป็นเจ้าแม่กวนอิมหลอกโป๊ยไก่ หงอคงก็เอาความไปฟ้อง พระกวนอิมก็เลยโกรธ แล้วก็เขวี้ยงแจกันลงไปใส่กระดองเต่าด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็ตลกดีนะครับ หงอคงเองก็อึ้งที่เจ้าแม่กวนอิมมีความโกรธด้วย ก็อย่างว่าละครับว่าคัมภีร์กับนิยายเนี่ยมันคนละเล่มนะก็ต้องแสดงลีลากันหน่อยครับสำหรับพระอวโลกิเตศวรหรือพระกวนอิมเนี่ยอยู่ในเลเวลสิบซึ่งเลเวลตันแล้ว แต่ก็ยังไม่นิพพานเพื่อรอช่วยสัตว์โลกเท่านั้น ถ้าเป็นกาชาก็ทรงเป็นโพธิสัตว์ที่เป็น เอส เอส Rare ครับ เพราะว่าหาได้ยากยิ่ง โดยเหตุนี้พุทธมหายานก็เลยบูชาพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเยอะมาก แล้วก็สารพัดโพธิสัตว์เต็มไปหมดนะฮะ สถานะของโพธิสัตว์ก็เลยดูสำคัญกว่าพระอรหันต์ โดยเฉพาะข้อความในวิมลเกียรตินิเทศสูตร และสัทธรรมปุณฑริกสูตร โดยเฉพาะพระสูตรหลังก็ได้รับการนับถือมากที่สุดในเอเชียตะวันออก แล้วก็แปลเป็นหลายภาษามากเลยครับ โพธิสัตว์ของมหายานยังสามารถแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง มนุสีโพธิสัตว์ ก็คือโพธิสัตว์ที่อยู่ในร่างมนุษย์ จะเป็นกายเนื้อเรียกว่านิรมานกาย เป็นโพธิสัตว์ที่ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า เช่น เจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระปู้ใต้ที่เป็นพระศรีอริยเมตไตรในความเชื่อจีน ถ้าอยากฟังประวัติเต็มๆของพระศรีอาริก็สามารถคลิกเข้าไปดูคลิปเรื่องพระศรีอริยเมตไตรฉบับเต็มได้นะครับ อันที่สองคือทยานิโพธิสัตว์ เป็นโพธิสัตว์ที่เป็นกายทิพย์เรียกว่าสัมโภคกาย หรือพระโพธิสัตว์ในแดนทิพย์นะก็ยังแบ่งยิบย่อยยุบยับไปหมด เช่น ทยานิโพธิสัตว์ ก็เป็นกลุ่มโพธิสัตว์ที่เกิดจากทยานิพุทธเจ้า ห้าองค์ในเซิร์ฟเวอร์พุทธเกษตร อีกประเภทก็คือพระโพธิสัตว์ทั้งแปดซึ่งจะพบเห็นได้ในวัดเขี้ยวแก้วสิงคโปร์ครับ และนอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์อื่นๆอีกมากมายที่ไม่เข้ากลุ่มไหน เช่น พระโพธิสัตว์ตารา ก็จะเหมือนขบวนการเรนเจอร์เลยครับ ก็มีหลากสีสันมาก ทาราแดง ทาราเขียว ทาราขาว ทาราเหลือง ทาราดำนะครับ ซึ่งรวมกันแล้วมีถึง ยี่สิบเอ็ด ปางต่างกันไปมาก เอาเป็นว่าโพธิสัตว์ในความเชื่อมหายานเนี่ยมีเท่าเม็ดทรายในมหาสมุทรเลยทีเดียว สำหรับรายละเอียดโพธิสัตว์แต่ละท่านแบบเจาะลึกก็คงต้องขอยกยอดในคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่ายังมีเรื่องพระพุทธเจ้าห้าองค์อีกโดยเฉพาะของมหายาน โพธิสัตว์ของมหายานเนี่ยก็จะหวือหวามาก ปัญญาก็แทนด้วยพระมัญชูศรี ฤทธิ์ก็แทนด้วยพระสมันตภัทร กรุณาก็แทนด้วยพระกวนอิมนะก็เป็นกุศโลบายอันชาญฉลาดของมหายานเขาละครับ ที่ทำให้คนยังติดในความเชื่อเก่าเนี่ยหันมาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าในรูปแบบโพธิสัตว์ได้ เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ส่วนนี้ก็เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น และสำหรับคลิปหน้าก็จะมีเรื่องราวอีกมากมายเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์อีกมาก ก็ไว้ติดตามกันนะครับผม และถ้าอยากทราบข้อความแจ้งเตือนก็สามารถกดซับกดกระดิ่งที่ใต้คลิปนี้ และกดเห็นโพสต์ก่อนในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ